ปกติแล้วสำหรับคนที่มักย่างเลาะย่างเที่ยวตามธรรมชาติ แม่นหยังก็ห้ามบ่อยู่เนาะพี่น้อง ถึงจะหนาวเย็นหรือว่า ธรรมชาติโหดร้ายส่ำใดมันก็อด อดใจบ่ได้พี่น้อง อยากออกเลาะ อยากออกลุย อยากออกย่าง สิ่งใดที่เราไปแล้วเฮ็ดให้เรามีความสุขเราก็อยากไปเนาะพี่น้อง แต่ละคนมีความสุขแตกต่างกันไป ผมได้ออกมาย่างนำสถานที่แนวนี้ผมมีความสุข ได้ความสุขก็จะเก็บเอาความสุขมาฝากพี่ฝากน้องเราครับ เบิ่งน้ำแข็งมันเป็นตับเป็นตับอยู่พี่น้อง ส่ำกันกับเศษกระจก เศษกระเบื้อง เศษกระจกนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ ประมาณเซนหนึ่งพี่น้อง เซนกว่าๆจะว่าสองเซนก็บ่ฮอด ก็ส่ำกันกับเรา ส่ำเศษกระเบื้องเนาะพี่น้อง หนาวเย็น เบิ่งเป็นตับเป็นตับอยู่พี่น้อง เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นหลืบอยู่ แต่สะอ่อนแรง เบิ่งช่วงใดที่มันบางๆมันก็จะละลายแหละพี่น้อง เป็นเงาน้ำ แต่ว่าก็ยังหนาอยู่เดะพี่น้อง ยังสามารถลงไปยืนได้อยู่ แต่ผมบ่ได้ใส่รองเท้าเซฟตี้มามื้อนี้ เดี๋ยวผมสิโยนลงไปให้เบิ่ง โยนบ่ฮอดซ้ำ เดี๋ยวเอาแผ่นใหม่ เอาแผ่น แข็งปกพี่น้อง สุดยอด บรรยากาศกับธรรมชาติ ที่แปลกหูแปลกตาพี่น้อง เก็บเอาความหนาวเย็นมาฝากพี่ฝากน้องเรา ทะเลทั้งทะเลกลายเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย ยังดีหน่อยหนึ่งครับมื้อนี้มีแสงแดดออก เสียงลม เมื่อกี้ผมย่างออกไปในบึง ยังดีผมถอยตัวกลับออกมา เสียงลมแรงขนาดพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ขอถอยตัวกลับออกไปทางนอกก่อน เพราะว่าจากนี้ย่างไปหาหม้องที่ผมจอดรถไว้ก็ประมาณกิโลกว่าๆครับ เพื่อจะฮอด อู้ อยู่ไกลๆพู้น เพราะว่ารู้สึกว่าเสียงลมเสียงนั้นเริ่มมาแล้ว เสียงลมอยู่ด้านฝั่งทางบึงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิขอตัวถอยกลับออกไปก่อนพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ บ๊ายบาย